สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีแพลตฟอร์มดีๆมาแนะนำทุกคนครับบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการของนายเบสในคอสตาริกาและถือเป็นเจ้ามือรับแทงที่น่าเชื่อถือที่สุดมีคุณสมบัติเหมาะสมและยังมีชื่อเสียงมากที่สุดเป้าหมายของนายเบสคือการสร้างสนามเด็กเล่นเพื่อความบันเทิงคุณภาพสูงและกลายเป็นบริษัทเกมที่มีความหลากหลายมากที่สุดในตลาดเกมออนไลน์นายเบสได้รับการยอมรับจาก GeoTrust ในการออกใบรับรองเว็บไซต์ที่ปลอดภัยที่สุดและดังนั้นนี่คือบริษัทเกมที่ถูกกฎหมายและปลอดภัยด้านล่างผมจะแสดงวิธีการทำให้นะครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเว็บนี้นะครับผมนะบอกเลยว่ามันต้องสมัครนะผมนะก็อันดับแรกเลยก็คือใส่รหัสตัวแทนนะผมนะรหัสตัวแทนก็ผมจะทิ้งไว้ให้ที่หน้าจอนะผมนะก็ใส่ตามที่ว่าผมทิ้งไว้ให้เลยนะผมนะแล้วก็จะเป็นนี่
Okay.
serial username นะผมนะก็จะเป็นรหัสที่เราสร้างนะผมนะอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยรหัสผ่านสมาชิกนะผมนะแล้วก็จะเป็นรหัสยืนยันนะครับผมนะแล้วก็เป็นชื่อจริงนามสกุลนะครับแล้วก็จะเป็นรหัสถอนเงินรหัสถอนเงินนี่เราต้องจำให้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราถอนเงินออกจากเว็บไซต์มาต้องใช้รหัสนี้นะครับผมนะก็ตั้งแล้วก็จำให้ได้ด้วยแล้วก็
Okay.
ใส่รหัสถอนเงินซ้ำอีกทีนะครับแล้วก็จะเป็น ID LINE แล้วก็นี่เลยใส่นะผมนะที่ว่ามันขึ้นตรงนี้เลยนะครับถ้าใครมองไม่ออกก็กดเปลี่ยนได้นะครับผมก็มีประมาณนี้ไม่ยากครับในการสมัครก็เข้าสมัครแล้วก็ เล่นได้เลยนะครับผมไปแล้วแต่ตอนที่ว่าเราสมัครเสร็จแล้วเลยโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วครับผมนะก็ง่ายๆเลยครับผมอันดับแรกก็คือเราจะฝากนะครับฝากเงินนะครับผมนะฝากเงินง่ายๆครับก็จะมีแบบว่าเป็นสแกน QR code นะผมนะก็จะเป็นผ่าน True Money Wallet หรือจะเป็นQR code หรือเขาเรียกว่า อะไรนะพร้อมเพย์นะผมนะก็คือฝากง่ายๆครับทุกคนนะก็คือนี่กดจิ้มเข้าไปเลยนี่ง่ายๆทุกคนจะฝากเท่าไหร่ ฝากได้ตั้งแต่100 บาทถึง 50,000 บาทนะครับผมนะสมมติถ้าผมจะฝาก300 บาทนะครับผมนะฝาก100 บาทนะผมก็กดไปเลยแล้วก็สร้าง QR code นะครับผมนะปุ๊บมันก็จะให้เราสแกน QR code นะเพื่อฝากเงินเข้าบัญชีนะครับผมนะเพื่อจะฝากเงินเข้าเว็บนะครับผมนะก็จะเป็นเครดิตให้เราได้เล่นเกมนะครับผมนะ
Okay.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เติมเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะ300 บาทนี่เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมาดูโปรโมชั่นนะถ้าใครอยากได้แบบว่าโปรโมชั่นนะครับผมนะก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับมาเลือกดูเอาครับมีโปรโมชั่นหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกนะโคตรเยอะโคตรเยอะทุกคนบอกเลยยังเยอะนะครับผมนะแต่ตัวผมก็จะเล่นเกมปกตินะก่อนจะเข้าไปเล่นเกมมีโปรโมชั่นพิเศษไปฝากไหนครับผมนะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมนะจะมี LINE WhatsApp นะครับผมนะแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยครับผมนะก็อย่าลืมนะครับเชิญเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับรับไปเลยนะครับผมนะเครดิตฟรี69 บาทนะครับผมนะบอกเลยว่าได้ฟรีๆไปเลยถ้าทุกคนชวนเพื่อนมาเล่นนะครับก็เอาเล่นเกมอะไรดีแต่ตัวผมก็จะเล่นเกมปกตินะ แล้วก็เอาเล่นเกมอะไรดีมาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบาคาร่านะครับน้องๆเราจะมาลุ้นกันนะครับผมนะว่าเรามาลุ้น8กับ9กันนะครับทุกคน ว่าใครจะชนะนะครับแต่ผมว่ายังไงก็ต้อง8กับ9คือ8กับ9อะไรก็ได้มาเถอะเยสมาว่ะมา9ว่ะทุกคน โอ้โห ชนะ กินนิ่มๆครับน้องๆ มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมเล่นกันบ้างดีกว่าครับ
Okay.
เพราะว่าเรา ได้ไปแล้วตามเมื่อกี้ เอาเป็นอะไรเกมอะไรดีวะ เอาเป็นเกมอันนี้ดีกว่า ผมแนะนำเลยเกม Sweet Bonanza นะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นเกมตำนานนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับมา เดี๋ยวรอเกมโหลดแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา กดเลยแล้วกัน ไม่ลีลา เอาตาเท่าไหร่ดี เอาตาละ5 บาทพอ นิ่มๆนิ่มๆ มาสิ ปิ้งยังยังยัง มาสิครับ นี่เล่นแค่ตาละ5 บาทเองนะเนี่ยทุกคน ปึ๊บปึ๊บ เยสมาว่ะมาว่ะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอาดิมาว่ะ เยสเคแจกเฉยแจกเฉยอ่ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเอาเรื่องสมมติเราเลิกเล่นนะครับผมเราจะถอนเงินนะครับเราก็กดเข้าไปที่ถอนเงินนะครับผมแล้วกดเข้าไปที่ถอนนะครับผมนะแล้วก็จะเขียนว่าดำเนินการตอนนี้ยอดเงินทั้งหมดจะกลับไปในกระเป๋าตังค์ต้องการดำเนินการต่อใช่หรือไม่แล้วกดว่าใช่นะครับผมนะแล้วก็จะ โอนเท่าไหร่อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมได้โอนออกไปจากเว็บแล้วนะครับผมนะอ่ะนี่คุณจะโอน 5,000 ปุ๊บแล้วก็จะกดถอนไปเลยมันจะแจ้งจำนวนเงินที่แท้จริงอาจจะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับแต่บอกเลยว่าไม่เยอะแล้วก็เงินจะเข้าในบัญชีเรานะครับผมนะไม่เกิน5 นาทีนะครับผมนะก็ใส่รหัสที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับผมก็คือจะเป็นรหัสที่ว่าเราถอนเงินนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมที่นี่เลยนะครับผมนะนี่นะครับผมนะบอกเลยว่าเฟี้ยวทีเด็ดแน่นอน